น้องใจมาจากหน้า เดี๋ยวหน้าเข้าจากกันให้ลมหมอลำที่ผู้ที่จะเดิน ปากรู้อย่างรู้หลายหลายอันเอาตัวใจตายยิ่งสวยใจมาใจรู้ ตัวแก้ม ตัวแก้มเอ้ยตัวก่อนคุยจากของที่ พี่บังจะสอนพระพ่อสาวผู้บัง ฝากเที่ยวมาถึงไหนที่มาพบน้องผู้ว่า ไอ้ก็ยังต้องมาตกตาหรือว่าใจ ท่านจะแน่นี่ทางหนาวทางเวทนายรู้ไว้ ไปคนไปกันจังดูป่าป่าจะรับไปกันที่ไฟรับที่ไฟตกน้าสายคำลูกแม่กู ทำโตน้ำโต กับกระผมรับไปหลัก ผู้ดาสัญญาเสีย ผู้ดาสัญญาเสียอย่ารู้ในกัน ความรู้จักแต่ผู้รู้อะไรอะไรก็เป็นแบบว่าก็โตได้ ที่ยังว่าหากว่าในที่เห็นบอกว่าผมใส่เป็นอะไร ทั้งผู้เฒ่าตามเด็กได้ให้ที่เห็นหน้าไอ้ เห็นหน้าได้เมื่อนั้นได้ว่ามีใจมีต้องดีจริงนะว่าถึงแต่คนจะต้องให้บอกว่าความแต่ไม่ได้กันก็เดียวความแต่ไม่ได้กันก็ต้องคนหาเดียวอะไรแต่ต้องแต่ละ แต่ละ ก็ได้เอาจากที่
โอ้ยน้องมันมาแล้วมันเอาเนื้อปากไปว่าได้สั่งนี้เธอไปใช้เอ๊ะมาใช่มาใช่ครับครับครับน้องมาขอรับกันไม่หันมาจอยเป็นแค่ตอนใจที่ป่วยเป็นสวยเป็นสวยสวยรอบดีดีสังหัก ทำใจกันน้องเดียว ลูกสาวเขาหนูโตกันเลยเราไปต้องคนไม่เคยแต่ที่ไม่เคยเป็นสักทีแต่นี่คือรักเมื่อรักสาวห้องที่หายผู้ให้ทั้งเจ็บทั้งเห็นเป็นน้ำเพียงจากการไอ้น้อยประเทศปล่อยทั้งเพลงน้องเห็นมีที่ก็ยังรักได้และการที่ตาต้องเอ็มาสักพักก็ตาต้องเห็นไกลหนีผู้นี้ไปน้ำผู้ใดห้องให้จนสั้น ทั้งวัน เพียงเพื่อนจะลาดาลังเวลาผ่านไว้ตัวในอกของกับตาต่อเย็นใจ ช่วงสตาเธอต้องเก่ง กันเออฟังนี้ไปกับคนรักจากติดตาม เจ็บระบมช้ำตรงอกนี้ โลกสัมผัสนานหลายปีไม่มีเรื่องเลยเหตุไรตัวตอนนี้ไปที่เธอ กลับรักไม่ว่าอะไรมันไม่เคยถูกคนเย้ยใจโหด โหดตาม เสียหัวได้เสียใจเป็นคนรักคนร้อนแรงขอได้บ่อยากจะแฟนมาเสียหักของอาก็มาเป็นไปร่างคนสัตว์โตตรงตรงมันยังโตนั่นอยู่เดินมาดีกับสาวหาได้กันอาย เพราะว่า น้องอาย ขอบคุณครับ สาวงามก่อนเริ่มต้นที่นางเอกสาวป๊อปสุชาดา
ไม่จำเป็นต้องเห็น ไม่สำคัญว่าเธอนั้นมีแฟนอยู่เลิกติดต่อกันสักวันถ้าเธอแอบรู้ฉันมีงานอยู่จึงไม่จำเป็นเห็นกัน ไม่จำเป็นจะเห็นเลย อย่าเลยสองครั้งแล้วที่สัมพันธ์ อย่าสงสารเลยน้ำราโศกเศร้า ขอยอมความตั้งใจเดียวให้เราก็ เพราะบารมีนะมาทันเพราะบารมีนะมาทันมาทันเฮาก็เศร้าอย่างเดียวเห็นทางเป็นไม่บ่ได้ใจพอบ่อยากงานบ่รับเรื่องทางรักจริงพอนอนกินแล้วผู้เดียวในห้องมันสะดุ้งแค่เห็นกันยิ่งกว่ากันเห็นบ่ได้ใจน้องสิอ่อนเอ อย่าเห็นกันเลยพี่เอ๋ยมา ว่าคนฉันเคยว่าให้สมน้ำหน้า ชอบคนหลายใจ ฉันมันขี้เรียไม่มีบุญไม่เหมือนแฟนคุณน่ารักใครต้องจับเป็นไงที่เราจะเห็นกัน เลิกฝัน เลิกเจอ ไม่อยากเสนอหน้าเป็นแฟนใคร ขอบคุณค่ะ บ่เห็นกันอียังไงบ่เห็นกันอียังไง ต้องไปหาน้องสาวบอกไว้ก่อนว่าหัวใจว่าว่าบ่ไม่บ่ว่าสำหรับเจ้าละแม่นที่ชายาอายไอ้ที่ตามมาเตือน ซื่อๆน้องก็อยากเห็นบ่มีเวลาสำหรับเจ้า
ก่อนนะคะ เกิดอิหยังขึ้นระบาดนี่
อ่ะบ่มีหยังพี่น้องเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาหลายพี่น้องลงพี่น้องนั่งลงครับ ฟังล่ำกันไป
ดีกันนี้จ้างานฟรีบ่อยากม่วนดอก
เป็นเจ้าไล่ฉี่เข็บที่ซื้อหรอก
สิแมน ที่เฮ็ดจังไดจังบ่อยากคน
เอา คงสิบ่มีอหย่างมากมายดอกเนาะครับผมเป็นการเข้าใจ ผิดกันเล็กๆน้อยๆนิดหนึ่งเอาจังใดก็ขอความกรุณาเด้อครับคนหนุ่มคนสาวเฮาครับผมซึ่ง งานนี้ครับกว่าสิเริ่มงานขึ้นมาได้ครับผมก็ใช้เวลาครับผม เดี๋ยวปล่อยให้ทางเจ้าหน้าที่ท่านดูแล
เบิ่งเด็กน้อยเป็นใหญ่แล้วครับ
เจ้าหน้าที่เป็นดูแล พี่น้องนั่งอยู่นี่แหละครับพี่น้องอยู่ทางไกลๆนั่งลงครับผมแล้วมีเจ้าหน้าที่ ครับผมดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เป็น ก็สิควบคุมได้แล้วล่ะครับผมควบคุมได้แล้วครับ วันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาหลายครับซึ่งเป็นงานของทาง ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นครับผมพี่น้องสบายอกสบายใจได้ครับผมเอาพี่น้องครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกับทางเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยคืนนี้ขอเสียงปรบมือกับทางเจ้าหน้าที่ครับผมสุดยอด ครับผมเอาตั้งใจน้ำเด้อครับผมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับผมเพราะฉะนั้นเอากล่องเฮาเบรกไปก่อนเนาะอันใดที่มันบ่ดีบ่งามวันนี้ขอทำความเข้าใจกับพี่น้องครับกับพี่น้องที่มาเที่ยวงานเที่ยวการครับค่ำคืนนี้เรามีการไลฟ์สด ครับผมเรามีการไลฟ์สดแพร่ภาพทั่วประเทศครับอยากให้คนบ้านอื่นเมืองอื่นคนได้เห็นนี่ครับผมมาบ้านเฮาเกิดที่ยังขึ้นแน่เพราะฉะนั้นรักษาภาพหนองบัวลำภูเฮาไว้นำเด้อครับเรามีการไลฟ์สดนะครับเรามีการไลฟ์สดครับผมเพราะฉะนั้นคนทั่วประเทศครับสิเห็นว่า เบิ่งหมอลำมื้อนี้ครับมวลซ้ำไหนบ่มีหยังแน่เพราะฉะนั้นเฮา ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนำกันนะครับผม ทางเจ้าหน้าที่ว่าไงครับถ้าเรียบร้อยก็ให้สัญญาณ ก็จะเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครับผม ทางตอนนี้รอทางเจ้าหน้าที่เป็นครับผมสายไฟให้สัญญาณได้ครับเจ้านายเด้อ ครับมื้อนี้พี่น้องวันนี้เวทีบ่เลิก
นะ
สอดแจงกับพี่กับน้อง ครับผม
ขอเสียงปรบมือคนตีกันนะครับ
โอ้ย ต้องไอ้นี่เนี่ย
เมื่อตีกันมันไม่ดีตีกันมันจึงวันเอา
ไม่น่ะมึงมักจังสั่นเนาะ
รู้ป่ะ
ตอนนี้เรารอ เอาจากสี่ไปเข้าสู่น้ำเรื่องตอกหลอนครับผมในช่วงระหว่างที่ ให้พี่น้องหาหมองนัง